เต็มเต็มๆของเปิ้นนะเจ้าหนอเปิ้นอ่าบ้านเกิดของเปิ้นนะเจ้าอยู่ที่วัดปงยองโคกนะเจ้าแล้วเปิ้นมาทำการกู้เอกราชกอกู้เอกราชของเฮานะเจ้าที่วัดพระธาตุลำปางหลวงเฮานะเจ้า ก็จะได้เลิกไปพอปองให้เหียนะ
อ่าแม่นะครับที่เบิ้ลรอดเนาะปรบมือให้กับขบวนนี้เลยครับ ขบวนที่ห้านะครับเนาะ
น้องฟูกเปิดเลงเฮาน่ะ
รถต้ม
ลบแผลลบมันนะนะ
จะได้ หนึ่งสองสามต้ม
เจ้า
หังเตียนี่เป็นสาธิตครับ
ยังยังยัง ยังยัง
เปิ้นเป็นนะครับสาธิตของเจ้าพ่อนานที่จ้างนะครับ
เข้าไปในวิหารหลวงเนาะก็คงว่าถ้าหารก็ดีกันทันนานที่จ้าคนนี้ก็ใจปืนลั่นปุ้มนะเจ้ายิงเข้าไปใน
ในขบวน ที่ห้าของเขานะครับ ท่านแต่เลย
ดีถึงว่ามันตุ้มใส่เฮาเต้น่ะแต่กี้นะ
หน้าผากพอดีเออเปิ้นก็ ตายไปเลยเนาะโอ้ถึงเนาะแม่ทัพพม่าเมื่อแม่ทัพพม่าบ่มีแล้วทหารพม่าก็แตกกระจุยกระจายอ่าความสงบสุขก็เกิดขึ้นที่
นั่งหน้ารถครับน่าจะเป็นคู่แขกครับ
เจ้าเปิ้นอธิปันบรรยายนะเจ้ารูปแบบของ
ลำปางเฮาเจ้า
เนาะ
ขบวนของหมู่สองของเปิ้นไปนะเจ้า
เจ้าเออพอดีเนาะ
ผ่านสายตาไปแล้วนะเจ้าหมู่สองเปิ้นกระจายวัสดุทางธรรมชาตินะแม่นก็
แม่นครับผมแม่นครับ
ล้วนแล้วแต่นะเจ้าเป็นวัสดุที่ย่อยยากย่อยง่ายนะเจ้า
ไม่ไผ่ <laughs> ย่อยง่ายนะครับพี่ออมครับย่อนลาบคั่วตะวานะพี่ออมนี่นะ
กระตึงบานนะหมดไปสองถุงอะ
ทีมนักล่ำไปอ่ะ
ปิ๊กไปถึงบ้านกินอยู่นะ
หมอผงชูรสแหละ
ใช่
เซลเล่นครับ ขบวนต่อไปครับพี่ออมครับ
เจ้า
บ้านอย่างครับ อ่าหันไกลๆครับ พี่น้องบ้านปลาเหงียงหมู่ตีสามครับ
ขบวนที่หกนะเจ้าที่กำลังจะผ่านสายตาพี่น้องของเฮาไปนี่นะเจ้า เป็นขบวนจากหมู่สามบ้านปลาเหียงนะเจ้า
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่น้องบ้านปลาเหียทีมครับ
บ้านปลาเหียงของเฮานะเจ้านำโดยท่านผู้ใหญ่อุทัยฟูจานะเจ้า แล้วก็ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านตัวนะเจ้า
นำโดยน้องๆเยาวชนถือป้ายบ้านไปเหียงหมู่ที่สามครับ จะได้รวมอนุรักษ์ประเพณีแห่ขอตานบ้านเฮาหลังจากนั้น
เดี๋ยว สายตาพี่ออมนี่เล็งพอคนกำป้ายไว้ก่อนนะเพื่อจะมาเป็นประโยชน์กับเทศบาลตำบลลำปางหลวงในวันข้างหน้านะเจ้า
อ่า ครับ ตามด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
เจ้าต้นเงินต้นทองค่ะสุมมาทรงปูนะเจ้าแล้วก็ต้นดอกนะเจ้าต้นดอกต้นเตียนมาด้วยกันตึงมดตุ้งมู
แม่นก็ครับพี่ออม
เป็นยังนะขบวน
แต่ละสไตล์หมู่บ้านก็จะแยกมาเหมือนกันนะครับ
แม่นเจ้า
นี่เป็นเอกลักษณ์
ถูกต้อง
แต่ละหมู่บ้านนะครับ
เป็นการอ่าถ่ายทอดออกมานะเจ้าว่าแต่ละหมู่บ้านของเขาจะจะนำเสนอมาในรูปแบบใดนะเจ้า
อ่ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จะได้เป็นองค์ประกอบของการตัดสินหมดเลยนะครับ จากคณะกรรมการจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับพี่ออมครับ
เจ้าบางส่วนนะเจ้าทานวัฒนธรรมของเฮาทั้งคณะกรรมการวัฒนเจ้าวัฒนธรรมของเฮาทั้งห้าท่านสวัสดีเจ้าท่านผู้ใหญ่เจ้า
นี่ผู้ใหญ่ครับ ขอเสียงพี่น้องบ้านพระเหียจิมครับ นี่เน็ตกอไปออม
เจ้าเน็ตกะ
เปิดส่งมากี่คนครับ รู้จักสายตาแล้ว
อันนี้เห็นน้อยๆคือสักห้าแสนคือสักสี่แสน
ได้ได้ครับ
ตะกี้เจ็ดแสนเนาะ
เป้าเปินนะครับนี่เป็น
จะเป่าคนไปเป่าคนไป
ไม่นึกเป็นเรื่องหน้าเฮา
แต่บ้านอาไปเหียงนะเจ้าก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านตีอยู่ห่างไกลจากชุมชนของเขาตรงเพไปอีกเยอะว่าสามสิบสองโก้งนะกว่าจะถึงเปิ่นเนาะ
อ่า ครับ พี่ออมนับแล้วแหละ
นับกะหมูปีไปลงพื้นที่ปีต้องนับตลอด
โอเค นับถูกก่อน
ถูกถูกถูกปีค่อนข้างมั่นใจ
ถูกถูกต้องครับ
99%วันนี้ 32 โก้ง
ถัดจากบ้านปะเหียงครับพี่ออมครับ บ้านจามเทวีครับ
เจ้าหมู่11 นะเจ้าบ้านจามเทวีเป็นขบวนตีเจ็ดนะเจ้า
เปิดมาในสโลแกนวิถีชีวิตของชุมชนปลูกเข้าตีเข้า และมีขบวนโคมขบวนลอกเวียนนะครับ และขบวนซุมหมากซุมปูอยู่ในขบวนของบ้านจามเทวีหมู่ 11 ครับ
เจ้าก็จับตาพอขบวนกันแต่ละหมู่บ้านกันไปแล้วเขาก็อ่าขบวนไหนที่ถูกใจคือมีไว้ในใจเนาะ
อ่าครับ
แล้วเขาก็มาพอว่าปึ้งใจตรงใจกันกับคณะกรรมการทั้งห้าท่านของเขาก่อนนะเจ้า
มาแล้วนะครับขบวนบ้านจามเทวีหมู่
อ่า
11 ของเรานะครับ
เจ้า อันคนที่กำขบวนที่สองคนที่สองนี่ก็คุ้นๆนะเจ้าเนาะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับบ้านจามเทวีจิมครับ
ท่านร้อง เจ้าท่านร้องส่งคนมาใกล้มาไก่และเจ้าและท่านร้องแหละตามด้วยนะเจ้า อ่า ขบวนเครื่องสักการะนะเจ้า
ตามด้วย
หมู่สิบเอ็ดของเฮานะเจ้านำโดยท่านผู้ใหญ่ทิเทพจันทิพย์นะเจ้าแล้วก็ตามด้วยท่านผู้ช่วยแหมทั้งสองและสามท่านตรงท่านนะเจ้าเดินมาด้วยกันนี่ผู้ใหญ่สวัสดีเจ้าก่อปันเดินหน้าสื่อก็เลยตั้งคนแห่น้อย
ครับตัวผู้ใหญ่ครับ นะครับชาวบ้านจากมัทวีหมู่ 11 นะครับ ขอสืบสานประเพณีอีเป็งพระประธาตุลำปางหลวงนะครับ เด็กไทยรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด เราทุกคนจะทำดีเพื่อในหลวงครับ
เจ้าตามด้วยนะเจ้ากลุ่มเยาวชนนะเจ้าเล็ก ๆ ตัวเล็ก ๆ น้อยๆนะเจ้าของตำบลลำปางของหมู่สิบเอ็ดของเฮานะเจ้าน้ำลอกเวียนนะเจ้า
นะครับตามบุษบกครับ
ค่ะ
เครื่องสักการะนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
เฮาก็จะสังเกตได้ว่านะเจ้าแต่ละหมู่บ้านนะเจ้าล้วนจะจะมีการแสดงความอาลัยนะเจ้าเขาอ่าน้อมในพระมหากรุณาธิคุณนะเจ้าแล้วก็ถวายความอาลัยของสมเด็จพระพันปีหลวงของเฮาไปในตัวตัวเองนะเจ้า
ซึ่งทางเทศบาลตำบลลำปางหลวงนะครับ ได้จัดพิธีนะครับถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ตลอดทั้ง 3 วันครับพี่ออมครับ
ถูกต้องเจ้า
และมีการยืนไหว้อาลัย 93 วินาทีครับ
อันนี้เปิ้นห้องว่าอะอย่างก็ที่เปิ้นว่าปลูกข้าวตีข้าว
อ่านี่คือวิถีชีวิต
อันนี้ปลูกแม่นเจ้าถ่ายทอดวิถีชีวิตออกมาแล้วนะเจ้า
อันนี้คือต้นการนะครับก้าวเข้าอยู่ในวุ้งนะครับเนาะ
เจ้า ปิ่มพอเป็นย่ามันก็
ไม่ใช่นี่เหลือพอเป็นพักการครับ
เจ้า
ขอเสียงปีโน่หมู่11 จิมครับ
เจ้า แม่ก็เหลียวมาพอพิธีกรน้องก็อุตส่าห์ชมแซวแม่แม่ก็ไปยิ้มเพื่อน้องติ๊กลู
มายังปะกันที่ช่องไทยรัฐทีวีนะครับเนอร์ช่องวัน 31 ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ
ก เจ้า ถูกต้อง
ช่อง 3 ช่อง 3 โดยออมหมดนะครับ
เอาเอาเล่นไปเอาเล่นไปเล่นไป
มาแล้วครับพี่ออมครับ ขบวนอย่างครับ
ขบวนโคมตามที่เปิ้นบอกนี่เราเปิ้นมีขบวนโคมตัวนะเจ้าเนาะ
อ่า ขบวนโค้งนะครับ
เจ้าลอกเวียนผ่านไปแล้ว ขบวนการโคมไปแล้วซุมมาซุมโปไปแล้วตัวนั่นเปิ้นตะกี้เปิ้นปูเข้า
ต่อไป
ตีเข้าละ
ถึงหน้าตีเข้าพอดี
เจ้าท่านเราเปิ้นตีเข้าเนี่ยนะตุบตับตุบตับฮันละนะ
แต่ตีแน่ๆครับ พายุเข้ามาครับจนถึงวันที่11ครับทุกท่านครับ
แม่นเจ้าไผ่ไปได้เกี่ยวเข้าแต่กับฝั่งเกี่ยวตัวนอ
บอกว่าเปิดระมัดระวังน้ำจะท่วมเข้าตัวเนอร์
เจ้า
เป็นการตากหลายวันนะครับ
วิธีตีเข้าแบบนี้เป็นวิธีของอ่าโบราณเฮาอ่า
อ่า
น้อยโอกาสที่เขาจะเห็นเนี่ยน้อยครั้งละ
ผมบอกเคยหันครับเนี่ย
กะ
ผมผมผมบอกเคยหันครับเกิดมา
อันน้องเกิดหลังปีแต่แต่ปีหันมาละ
เสียปีอายุนักกันน้อย
เจ้า
ปรบมือให้กับบ้าน
จามเทวีหมู่สิบเอ็ดเจ้า
อ่า ดู เข้าดูครับ
น้องตีเข้าแล้วนะเปิ่นจะต้องไปทำการเปิ่นเฮาวันนวดเข้า
ตามเข้า
มันจากมาเทวี
ตามเข้า
ครับ
เจ้า
เพื่อทำการเอาข้าวเมล็ดข้าวออกมาทำการทำอาหาร
ค่ะ และอันตังบนนี้นะเป็นการ
ครับ
ดำรงชีวิตสมัยบักเอานะเจ้า ซึ่งบะมีละบะเดียวอะไปซ่อพอเตอร์บะมีละเจ้าที่มันไปกลางโต้งปลูกข้าวปลูกกับอันอย่างไรนะเจ้า
เข้าโต๊ะครับแม่
อันนี้เป็นเพราะว่าต่ำข้าวเจ้า
อ๋อนะครับเนาะ
ต่ำข้าวนะคะแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนนี่มันแบบมีวงสีเจ้า
โอ้โอ้โอ้ โอ้เจ้าที่พยาบาลครับ
อันนี้ต่ำข้าวนะเจ้าแล้วก็โม่ข้าวจ้ะ
หัวเข้าแตกครับ แซวมาได้ครับขอเสียงปรบมือดังแห่งรอบครับ
เจ้า ผ่านไปแล้วนะเจ้าทั้งหมด
ต่อไปครับพี่ออมครับเราจะเข้าสู่นะครับขบวนทีมต่อไปนะครับ
ขบวนที่เจ็ดนะเจ้าผ่านพ้นไปแล้วนะเจ้าเดี๋ยวเขาก็จะมีชมขบวนกล่องยาวนะเจ้าเปิ่นเป็นขบวนกล่องยาวจากกลุ่มเยาวชนตำบลลำปางหลวงของเฮานะเจ้า
ซึ่งอย่างที่ได้นำเรียนไปนะครับทางคณะกรรมการของเฮานะครับทั้ง 5 ท่านจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะครับ จะเป็นผู้รวบรวมคะแนนเป็นผู้ตัดสิน
เจ้า เปิ่นเป็นผู้ฮื้อคะแนนได้รวบ
เอาคือคะแนนนะครับเนาะ
เจ้าฮื้อคะแนนไป
เราจะมีการประกาศรางวัล
แล้ว ถูกต้องหลังจากการที่เฮาเดินขบวนกันเสร็จสับนะเจ้า
บนเวทีใหญ่ ครับ
น้องฟุก
ไหนครับ
เฮาหันขบวนกองยาว.